คุณพินิจพิจิตลิงคุณพินิจก็เปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลแล้วด้วย
อ้าว
เป็นอะไร
คุณพินิจมะนาว
ดีละเดี๋ยวจะจัดเกมให้เล่นกันล็อกคำนี้ไว้ก่อนเลย
แสดงว่ามีเปรี้ยวๆแน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวล็อกเลยอ้าวเกมเรา
ของชอบของชอบเลยดิ
สนามแข่งสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
เป็นเกมที่ใช้ชื่อว่า
อ่ะ
อาหารจานโปรดกินกินกินแล้วก็ทายแล้วก็ชนะแล้วก็จบ
แต่เป็นไข้ค่ะ
อ้าว
ทำไมเป็นไข้เรื่องอะไร
ไข้หลีไง
ไหล
อ้าวก็แหมดูดูทุกอย่างมันมีความสุขดีหมดแต่เป็นไข้
เอ่อ ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด มาอยู่ตรงนี้มา
โอ้แล้วก็นึกว่าเป็นไข้อะไรเอ๊ะ
ใช่ไหมแต่เป็น
อยู่ตรงนี้
กินข้าวจะไปเป็นไข้
ไข้ค่ะ
ให้หลี
โอ้ไข้
พอแขกที่แตกเลย
เราจะมีอาหารอยู่สามเมนู
อ่ะ
อืม
เออ
ในแต่ละเมนูมีอยู่สองจานหนึ่งคือต้มยำ
โอ้โหชอบมากเลย
โอ้โห ดีเด็ดอันที่สองคือไข่เจียว
อุ้ยของชอบ
เมนูสุดท้ายลาบ
โอ้โหลาบ
ลาบหมูลาบหมู
เอออร่อยอร่อย
อันนี้ปิดท้ายเพื่อให้รู้สึกว่าจะเป็นสิริมงคลมีลาบเพียงแต่ว่าอาหารจานหนึ่งเป็นจานโปรดอีกจานหนึ่งเป็นจานเกลียด
อ่ะทำไมอ่ะ
เกลียดทำไม
ต้มยำนั้น
ใส่กบหรือว่าใส่กิ้งกือ
เราจะมีอยู่หนึ่งจานใส่ บอระเพ็ดเข้าไป
อุ้ย
มันขมพี่ พี่ไม่คิดว่า
ไม่ใช่มันขม
โอ้ย
นะเท่งเถียงเถียงเหรอไม่เถียงคือคือ
โอ้ย
มันไม่ใช่มันขมมันขมขมเลย
จะบอกว่า เออขมขม
เพราะเราไม่ได้ใส่นิดเดียวใส่แบบใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่เข้าไป
ตามใจพี่เลยไม่เป็นไร
ไข่เจียวใส่อะไรเลยอ่ะ
เอาแบบให้มันเค็มปีไปเลย
โอ้ยน้ำปลาเกลือ
น้ำปลาเกลือใส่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 เข้าไป
อืมใส่เข้าไป
อ่าส่วนลาบนี่ก็จานหนึ่งก็อร่อยอีกจานหนึ่งก็
เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวจี๊ดก็มะนาวเทลงมาเลย
โอ้ยชอบอยู่แล้วเปรี้ยวๆเนี่ย
น้ำมะนาวเท นี่ไงมะนาวมาแล้ว
ไม่ไม่ได้บีบไม่บีบนะเท
มะนาวไม่ธรรมดาเดี๋ยวจับคู่แล้วเรียบร้อยเหลือสองท่านอีกห้าท่านนี่เป็นผู้ชิมอีกสองท่านเป็นผู้ทายทายเจอว่าอาหารจานไหนจานโปรดได้คะแนนไป
ถ้าทายผิด
ถ้าทายผิดเป็นจานที่ไปเจอทั้งขมทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มไม่ได้คะแนนด้วยต้องกินจานนั้นเข้าไปจับคู่ก่อนนะหนึ่งสองสามลุยเลยครับไปเลยเอาไปครับครับครับ
จานเกลียด ไปเลยเร็วเร็ว
แต่จริงแล้วชอบทั้งสองแบบ
อาหารมาถึงอาหาร
ชักอยากลองแล้วมะนาวเป็นยังไง
ฮะ
นี่
ตกลงก็มาเป็นเจ๊แหม่มก็มาคุณเท่งนะ
ครับ
โอเค
ให้คุณนิวเคลียร์กับคุณหม่ำนะ
ครับ
นะเอ๋กับตุ๊กกี้นะ
อ่า
อันนี้นิวเคลียร์
นิวเคลียร์
คู่กับตอร์ปิโด ตอร์ปิโดและต่อหม้อ
ตอหม้อที่อยู่ในดินไม่ได้โผล่เลยนะ
ไม่โผล่ไม่โผล่
โอ้ยเสียเลย
เออรับน้ำหนักอย่างเดียว
ไอ้ตอร์ปิโดมันไม่ได้โผล่บ้างได้ยินบ้าง
คู่แรกใครครับ
คุกกี้เลย
หนูหนู
อ้าวงั้นคู่ที่มาเล่นเกมอยู่ที่นี่ครับ เอาละหาให้เจออาหารจานนี้สองท่านนี้มีสิทธิ์ให้ห้าท่านนี้ชิมก่อน
ค่ะ
ห้ามออกนอกเส้นนี้นะครับเพราะเดี๋ยวคุณตั๊กจะพิสูจน์ฝีมือด้วยเมนูฝีมือตัวเอง
อย่าออกมานะ
คุณผู้ชมครับแม่คืนนี้แขกรับเชิญของเราจะได้ชิมฝีมือการปรุงต้มยำบรเพชรย้ำครับต้มยำบรเพชรจากคุณปัญญาและคุณมยุรา
โอ้
ตอนนี้พิธีกรทั้งสองของเราลองชิมบรเพชรครับโอ้โหถึงกับร้องยี้ทีเดียวครับพี่ตั๊ก
เสียงอย่างนี้เลย
ไม่พอเท่านั้นครับคุณปัญญาจัดหนักครับเทลงไปอีกครึ่งถ้วยโอ้ยคุณผู้ชม
อ้าวมันคืออะไรอีกนะ
ตอนนี้สามช่าข้างนอกเริ่มระแวงแล้วครับว่าตัวเองจะได้ชิมอะไร
ไปอาหารอร่อยไม่มีงูหรอก
ผมจะบอกให้เลยขนาดเราชิม จะต้องล้างปากเลยว่ามันขมมากเมนูไหนเป็นเมนูจานโปรดเมนูไหนที่ขมปีเลยอ่ะท่านผู้ชมครับวิธีการเล่นเกมนี้ง่ายๆครับจะดมจะอะไรได้หมดเลย
ก็ดมให้ติดไปเลย
สองคนนี้ คือคุณเอ๋กับตุ๊กกี้จะเป็นคนทายเจอว่าเมนูไหนเป็นเมนูจานโปรดไม่ขมนะชนะถ้าเจอไหนขมต้องกินด้วย
พี่หม่ำครับ
พี่หม่ำชิมก่อนนะครับอะไรๆก่อนนะอ่ะอันนี้นิดนิด
มาดูกันครับ
นิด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 เย็นเย็นแล้วดูหน้าครับ
คุณหม่ำจะเริ่มชิมจานขมก่อนนะครับ
ต้องมองมองหน้าทั้งคู่ด้วยนะครับ
มาดูกันว่าจะแสดงสีหน้ายังไง <laughs> เก็บสีหน้าเก่งจริงๆครับ ถ้าไม่บอกนี่ไม่มีทางรู้แน่นอนครับ
เผ็ดด้วยมันเผ็ด
ใกล้ครับ
<laughs> ลองมาดูคุณหม่ำชิมจานรสชาติปกติครับ
ดูปลาดูปลา
สีหน้าและการแสดงของคุณหม่ำนั้นจะช่วยให้การทายยากหรือง่ายต้องสังเกตสีหน้าเขาให้ดีครับ <laughs> มีหลอกกันด้วยครับหลอกได้เนียนจริงๆ
ไอ้ที่มันขมมันขมขนาดไหน
ขนาดไหน
ผมอยากบอกว่า ผมแทบไม่อยากกลืนมันลงไป
ผม
แม่ ใครเป็นคนใส่
พี่โหน่งพี่โหน่งค่ะ
เอาพี่โหน่งพี่โหน่งครับ
พี่โหน่ง
ผมมันขมหนักนะ
เออ
นาน
ฟังนะ
จับตาดูคุณโหน่งครับ อันนี้ชิมจานรสชาติปกตินะครับ
เดียวเลย ปืดเลยปืด
<laughs> มีแกล้งครับมีแกล้งทำเป็นฝืดๆคอร้ายจริงๆ
ต่อไปจานลายค่ะ
จานลายจานลายร้อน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 
ปืดเต็ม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 อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ร้อนร้อน
เชียร์กันใหญ่ครับมาดูครับคุณโหน่งเริ่มชิมจานขมกันบ้างครับ
มันร้อนอ่ะปืดได้ปืดปืดปืด
นั่นถึงกับไอเลยครับเรียกว่าเก็บอาการไม่ไหวครับทนไม่ไหวจริงๆ
เลือกไม่ผิดคน
กินทุกอัน
เลือกไม่ผิดคน
เอาละ
คุณตุ๊กกี้จับได้เลยครับตอนนี้แม่ดูกันช้าๆชัดๆอีกครั้งครับ
ขออีกคนเดียว
โอ้ยผมอยากจะรู้ว่ามัน
คุณโหน่งนั้นถึงกับน้ำตาไหลเลยครับไอไม่หยุดสงสัยความขมมันจะไม่หายกันง่ายๆครับ
เอาไม่ต้องกินหมดก็ได้นะไม่ต้องกินหมดนะเอาพอดีพอดีอย่าอย่าอย่าแสดงสีหน้านะลูก แบบเฉยๆไว้
เพราะมันขมติดปากมากเลยอ่ะ
นี่
เอาแล้วนะ
มาดูน้องนิวเคลียร์ครับ พอชิมจานขมเท่านั้นแหละโอ้โหถึงกับทิ้งดิ่งครับทิ้งตัวกับพื้นลงไปคายกันเลยทีเดียว
เราจะบาปไหมเนี่ย
แค่นี้ได้ไหม
โอ้ เฮ้ย
คราวนี้มาดูฝั่งคุณเท่งครับกับต้มยำบรเพชรกันบ้าง <laughs> คนนี้ก็ทนรสขมไม่ไหวแล้วครับมีสำลักเข้างานนี้
หรือจะให้ใครพิสูจน์อีกหน่อยไหมหรือจะจบเลยหรือจะทายเลย
ตอบตอบเลยครับ
ตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะ
ตอบเลยครับ
ตอบเลย
เป็นจานลายครับ เป็นผิดปกติแบบผมนะฮะ
คือขมจานไหนขมนะ
จานขาวอันนี้เป็นอร่อยอร่อย
จานขาวอร่อยนะฮะ
อ่า
เวลาที่ใส่กันไม่คิดว่าท้องจะพัง
ไม่รู้ว่ามันจะขมขนาดนี้ ตอบมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
หยิบช้อนเลยครับมา
คุณผู้ชมครับมาดูครับคุณตุ๊กกี้กับคุณเอจะชิมรสชาติบรเพชรกันบ้างโอ้ย นั่นไงครับทำเขาไว้มากเจอกับตัวเองถึงได้รู้ว่าขมจริงๆ
กรรมวิธีของการทำบอระเพ็ดคือเราเอาไปบดจนละเอียดแล้วก็นำมาเท
พี่ตักไปบอกวิธีเขาทำไม
ตกลง
ใหม่อ่ะตกลง
คู่แรกคุณเอ๋นะครับครับ
อ้าว
รับไป
หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
ดูได้ว่าอีกสองคู่จะเป็นใครครับนะอันนี้เคลียร์ครับ
ช้อนช้อนเขา
หม่ำนะงั้นเข้าที่นี่เลยครับมา
ใช่ ครับ
เมนูต่อไปไข่เจียว
อันนี้จานอร่อย
แม่คุณผู้ชมครับหอมกันถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะจ๊ะ
จะเค็มปีนะครับ
แต่ดูครับเบื้องหลังการปรุงของไข่เจียวจานนี้ครับ <laughs> เรียกว่าใส่เกลือกันแบบไม่ยั้งครับ
ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกครับ
น้ำปลาไม่มีอั้นครับ
ผสมกันรสชาติจะพอดี
อะไรไอ้ตะกี้มันใส่นิดเดียวอ่ะโอ้ย โรยลงไปเลย
ผมวันนี้ก็ล้างผมอีกแล้ว
โอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้เค็มไม่พอใช่ไหม
ไม่พอจ้า อันนี้เค็มนะขอชิมหน่อย
ดูสีหน้าคุณปัญญาก็รู้ครับว่าเค็มจริงๆถึงกับกั้นไม่ไหวเลยทีเดียว
เอาละ ตัวเอง อยู่ที่นั่นนะอย่าออกมานะ
เอาตุ๊กกี้ก่อนจานลายก่อน
จานลายมากน้อยแค่ไหนก็ได้นะ
แล้วแต่
ดูตุ๊กกี้ครับคุณผู้ชมแม่เก็บความรู้สึกความเค็มอยู่หรือเปล่า โอ้โห ผ่านไปแบบชิวๆครับยังไม่เป็นอะไร
อ่าจานขาวจานขาว
แน่ เรียกว่าทั้งสองจานนั้นจับสีหน้าอะไรตุ๊กกี้ไม่ได้เลยครับ
เต็มปีเลยอ่ะซ้ำเฉพาะจานไหนก็ได้นะครับ
เออ
แมมแมมแมมเอาจานขาวก่อน
เอาจานขาวก่อนนะ
นะจานขาวก่อนนะ
น่านะ
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
ทีนี้มาดูฝั่งเจ๊แหม่มกันบ้างครับเริ่มจากจานปกติ <laughs>
ไม่เคยเห็นว่ายิ้มสวยขนาดนี้ เขาเป็นคนยิ้มสวยมากเลยอ่ะ
เออขออีกคำนึง
ทำไมมือสั่นวะ
มีแกล้งทำมือสั่นหลอกกันด้วยครับเก่งจริงๆครับเจ๊แหม่ม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จะได้ไหม เอออร่อยอร่อยพอพอพอเอาน้อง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 จานลาย
มาดูคุณโหน่งกันบ้างครับกับไข่เจียวแบบเค็มกันบ้างครับคุณผู้ชม งานนี้คุณโหน่งกะแสดงสีหน้าให้ออกเว่อร์ๆเข้าไว้ครับเพื่อจะหลอกคุณหม่ำ
หาเจอนะครับว่าจานไหนปกติจานไหนเค็ม
เอาเต็มช้อนเลย
จานไหนจานไหน
จานเดิมจานเดิม
คุณหม่ำไม่เชื่อครับขอให้พิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งโหน่งจัดให้
โ
อเค
โอเคไหม
เคี้ยวเลยอ่ะเคี้ยว
คำนี้ไม่รู้ว่าคุณโหน่งแกเค็มจริงๆหรือว่าแกล้งแสดงเป็นเค็ม
จานลายเนี่ยเค็มมันหลอกมันใช้หน้าเราหลอก จานนี้จืดจานขาวเนี่ยจืดลองเอาจานขาวที่เต็มคำๆเลย จานลายจืด
มาดูคุณโหน่งครับ ลองกินรสชาติแบบปกติกันดูครับ สีหน้านี้หลอกจริงๆนะครับเนี่ยงานนี้การแสดงได้เต็มสิบครับไม่มีพิรุธอะไรให้เห็นสักนิด
จานขาวเค็มจานลายปกติ
ต้องมาชิมจานลายถ้าจานลายไม่เค็มชนะเลยหนึ่งสองอัพ เกินกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป
มาดูภาพเปรียบเทียบของคุณหนุ่มอีกครั้งนะครับระหว่างรสเค็มจริงๆกับ acting ว่าเค็มเค็มแม่เก่งจริงๆเลยนะครับคุณโหน่ง
คุณนิวเคลียร์เลยศูนย์คะแนน
เมนูสุดท้าย
เรายังมีความอร่อยอร่อยให้ได้ชิมกันอีกหนึ่งเมนูนะคะ
เป็นคุณเท่งกับเจ๊แหม่ม
เราเรียกเขาว่าลาบหมูค่ะ
เปรี้ยวสุดๆเท่าที่จะเปรี้ยวได้เนื่องจากคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายเราจะเชิญห้าท่านไปร่วมทำด้วยกัน
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาถึงเมนูสุดท้ายนี่เรียกว่าลาบเปรี้ยวกันแบบสุดๆงานนี้กุ๊กหลายมือครับ
ก็อย่าไปใส่มันนะ
ทำเอาคุณเท่งเริ่มกังวลทีเดียว
เอาใส่กันสนุกมือที่เนี่ย อย่าไป
ตอนนี้แต่ละคนใส่มะนาวกันอย่างสนุกสนานเหมือนจะลืมว่าสุดท้ายแล้วตัวเองอ่ะต้องชิมด้วยนะ
นี่จานนี้อร่อยนะครับ จานนี้นะอีเลยอีเลยเปรี้ยวปริ๊ดเปรี้ยวปริ๊ดจานไหนก่อนดีครับมันมีจานขาวหรือจานลายครับเปรี้ยวปริ๊ดเปรี้ยวแบบไม่อยากจะกลืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว พวกผมชิมเหรอ
<laughs> นั่นไงครับพอยกมาเสิร์ฟรู้ว่าที่ใส่มะนาวกันไปเต็มๆน่ะตัวเองก็เป็นคนชิมสนุกแน่ๆงานนี้
นี่พวกผมกินกันเลยชิมกันเองเหรอ
เอาก็ชิมสิครับ
หวายตายแล้วปาติงแก๊ส
โหน่งเลยคนแรกโหน่งเลยตักขาวก่อนเลยตักก้นก้น ก้นก้นหน่อย
ทำน้ำ
อ่า
โอเคปะล่ะ
โอเค
จานไหนก็ได้เดี๋ยวผมตักอย่างนี้เหมือนกัน
จานนี้แหละ
ได้เหมือนกันแหละ ผมก็ตักตักปกติอยู่แล้ว
โอ้ยคุณโหน่งทำหน้าหลอกคุณเท่งครับ นี่ขยิบตาหลอกว่าเปรี้ยวด้วยนะเนี่ยเล่นแต่คุณเท่งลังเลเลยครับงานนี้มันจริงหรือหลอกกันแน่
มันปกติอยู่แล้ว
มาฝั่งนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาจะเน้นเฉพาะจานเดียวก็ได้ เขาจะเน้นจานเดียวก็ได้
ยังไม่กลืนเลยมันมัน
เหงื่อแตกไหมล่ะ
เกินเกินมาเกินมา
อ่า
เกินปั๊บเกิน
เขาอาจจะอยากจะกินอีกก็ได้
โอเค
อีกหนึ่งช้อน
ก็เปลี่ยนจานบ้างก็ได้เท่ง
ติดใจจานขาวเนี่ย
มีปัญหากับมะนาวไอ้เนี่ย
ไปแกล้ง แกล้ง
คุณหม่ำดีกว่า
จานไหน
จานลายจานลาย
จานลาย
เอาเยอะหรือเอาเยอะหรือเอาน้อย
ตักก้นๆช้อนหนึ่งอ่ะ
มาดูคุณหม่ำครับกับลาบเปรี้ยวที่ตัวเองปรุงกับมือหน้าตาเหมือนจะกังวลนะครับกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
โอ้ยอ่ะอ่ะโอเค
เอาเอาเอาดูดูดู
กระชายนะ
อ่า
โอ้โหหน้าแบบนี้สงสัยจะเปรี้ยวจริงไม่มีหลอกครับ
เอ๊ะทำไมมันเปรี้ยวทั้งสองจานนะเรางงแล้วเนี่ย
เปรี้ยวอะไรกันแหมหลอก
เอ๊ะเปรี้ยวสองจานเลยงงแล้วอ่ะ
อุ้ย
กินนี่อีกช้อนหนึ่ง
ลีลาเยอะจนคุณเท่งต้องขอพิสูจน์อีกจานเทียบกันดูเลยครับ <laughs> ทำเป็นกังวลด้วยนะครับนั่น
อ่า
ทำหน้าตาสดชื่นอย่างนี้เล่นเอาฝั่งคุณเท่งกับเจ๊แหม่มนั้นสับสนเลยครับว่าจานไหนจานจริงจานไหนจานหลอกกันแน่เนี่ย
หันหน้ามาแล้ว
ไม่มีอะไร
ทุกกี้เลย
มาดูตุ๊กกี้กับลาบเปรี้ยวเปรี้ยวกันบ้างครับ
ขอนะ เข้าปากปั๊บเคี้ยวเคี้ยวแล้วมองนี่อย่าหลบหน้า
ได้สบตากันจัดจะเลยครับ <laughs> สีหน้านี้ไม่บ่งบอกอะไรเลยสักนิดครับ มีปากสั่นด้วยครับทำปากสั่นหลอกกันหรือไงเนี่ย
อร่อยอร่อย
ไปอยู่มั่ง
พี่เหรอ
เอาตักเลย
เอาละครับคุณผู้ชมอยู่ๆคุณมยุราจะมาชิมแล้วให้คุณเท่งจับพิรุธนะครับ
ชิมไปแล้วก็ประคองหน้าตัวเอง
ปั๊บมองมองมองเขานะ
แต่พี่ตั๊กต้องฝืนทุกอย่างนะเพราะว่าเขาเล่นเกมอยู่นะ
จำไม่ได้จริงๆ
นั่นแหละ
มาดูกันครับว่าลาบรสปกติที่คุณมยุราชิมนั้นคุณมยุราจะทำหน้าออกมาแบบไหน <laughs> เนียนจริงๆครับ มีตาปิดลงมาข้างหนึ่งแล้วนะครับ อะไรกันเนี่ยนี่มันลาบรสปกตินะครับพี่
ฝืนไหมไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เออ
อ่าไม่มีอะไร มีใครอีกไหมครับ
พี่เชียร์เลย
จานไหนครับ
สองคนพร้อมเลยคุณเอ๋ด้วย
ครับ จานไหน
เนี่ยจานนี้แหละ
ขาวเอาละ
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยโอเค
พร้อม
ได้อ้าวพร้อมกัน
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
แอะ
ประคองหน้าไว้มองไว้ประคองหน้าไว้
มองหน้าไว้มองหน้าไว้มองหน้าไว้ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ต้องฝืนไว้ทุกอย่าง
ลงอีกหน่อยไหม
เหงือเหงือแตก
เอาจานที่ผิดปกติคือจานขาวครับไม่มีลาย
จานขาวไม่มีอะไร
ครับที่
แต่บอกก่อนว่าที่จับได้เลยเนี่ยว่าว่าจานขาวมันมันผิดปกติมากพี่ตั๊กเลย
อ่าอ่าตรงไหน โอ้ท้ายพี่ตั้งมาท้าย
พี่ตั๊กนี่
แต่เมื่อกี้เขายังฝืนตากันนะ
ตกลงเลือกจาน
จานนี้ครับ
จานขาวผิดปกติ
จานนี้จานขาวเป็นผิดปกติ
ครับ
ครับ
วิเคราะห์ดีนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณเท่งชิมลาบจานเปรี้ยวแล้วหน้าตาจะออกมาแบบไหน
สองสาม
ถึงกับสำลักกันเลยทีเดียวครับงานนี้ถือว่าร่วมกันปรุงร่วมกันหลอกสำเร็จจริงๆครับคุณผู้ชม
จานเนี้ยพี่ตั๊กตาปิด แต่นี่เราปิด
โดยเฉพาะคุณมายุรานั้น acting ปิดตาชนะเลิศมากครับคุณพี่ทำเอาคุณเท่งกับคุณแหม่มนั้นเชื่อสนิทเลยทีเดียว
ใช่ไหม
อันนี้เปรี้ยวกว่า
เปรี้ยวแล้วนะ
หลีตาทำไม
ไม่ไม่พี่พี่ไม่ทานเปรี้ยวเอออยู่ปกติเวลาเปรี้ยวพี่ก็ทำอย่างนี้เพราะพี่ไม่เป็นคนไม่ทานเปรี้ยว
เขาก็อยู่ของเขาดีๆอยู่แล้ว
ก็มันไม่เปรี้ยวพี่ตั๊กหลีทำไมอ่ะ
นี่เปรี้ยวนิด
แล้วก็ไปเรียกเขามาทำไมเขาก็อยู่ของเขาดีๆ
เออ เอาเขาก็หลอกเก่งไง
อ่ะสรุปรวมคะแนนเจ๊แหม่มก็ทายไม่ถูก
อ้าวสรุปนะ คุณเจ๊แหม่มศูนย์คะแนนค่ะทายไม่ถูกนะ
ศูนย์คะแนนค่ะ ตกลงผู้ได้คะแนนก็คุณเอ๋นะครับ
อ้าวคุณเอ๋นะคะได้ไปหนึ่งคะแนน